สวัสดีครับคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูให้พวกหนู ทบทวน โน้ตเพลงที่เราได้ฝึกอ่านกันและพวกเราก็ได้ฝึกปฏิบัติคุยเพลงออกกันไปแล้วนะครับเพลงอะไรจำได้ไหม
ข้าวกินกล้วย
ข้าวกินกล้วยนะครับจำโน้ตได้เปล่า
ได้ค่ะ
เดี๋ยว ขอทบทวนนะครับโน้ตเพลงข้าวกินกล้วยกันหน่อย3 4ทุกคนจำโน้ตแล้วก็ปรบมือตามจังหวะถูกต้องปรบมือตัวเองหน่อยเก่งมาก
นกไม่ใช่นก หูตลกใหญ่พิลึก หนูไม่ใช่หนู มีปีกคู่ เป็นแขนสึก
นี่มาอ่านแล้วร้องพร้อมกัน3 4
นกไม่ใช่นก หูตลกใหญ่พิลึก หนู ไม่ใช่หนู มีปีกคู่เป็นแขนสึก
ที่เราพันขึ้นนะครับอันนี้เป็น แล้วร้องเพลงกล้วย เที่ยวที่1นะครับหรือรอบที่1ตามจริงมันมี ที่คุณครูสุจิตกรุงเทพได้ประพันธ์ไว้มีทั้งหมด3รอบ3เที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึก เนื้อร้องท่อนที่1กัน นะครับ ทีนี้ ทำนองเพลงข้าวกินกล้วย จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เราลอง ใส่คำร้องลงไป นกไม่ใช่นก หูตลก
ใหญ่พิลึก
พอได้ไหม ลองใหม่ที่1 3 4
นกไม่ใช่นก หูตลกใหญ่พิลึก
เนื้อร้องเพลงกล้วยมีทั้งหมดกี่เที่ยว
3เที่ยว
3เที่ยวเที่ยวที่1เราฝึกร้องพร้อมกันไปแล้วนะครับร้องได้แล้วทีนี้เที่ยวที่2เที่ยวที่3คุณแม่คุณหนูฝึกร้องด้วยตัวเองนะครับเป็นกลุ่ม เที่ยวที่2คุณให้กลุ่มที่1ฝึกนะครับเที่ยวที่3คุณให้กลุ่มที่2ฝึกส่วนเที่ยวที่2ให้กลุ่มที่3ฝึกนะครับเที่ยวที่3ฝึกให้กลุ่มที่อะไร4ฝึกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะ แจกไปความรู้นะครับเนื้อร้องเพลงกล้วยให้แต่ละกลุ่มได้ ฝึกร้องกันนะครับ
ถอดเขี้ยวเสือ เสือถอดกางเกงลิง
อ้าวเก่งมากผมตัวเองหน่อย อ่ะวันนี้นะครับเราได้ฝึกอ่าน เนื้อร้องเพลงข้าวกินกล้วยไปวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกครับ
เนื้อร้องสนุกมากแล้ววันนี้ เราได้ความรู้อะไรบ้าง ขอตัวแทนหน่อย
จังหวะ ตรงกับเนื้อร้องเพลงครับ
เพื่อนบอกว่าได้รู้จังหวะรู้ทำนองนะครับของเนื้อร้องนะครับเพลงหอยกล้วย
รู้เนื้อเพลงครับ
ได้รู้จากเนื้อเพลงหอยกล้วยนะครับ
ได้รู้ผู้แต่ง
ได้รู้จักผู้แต่ง ได้รู้ว่าเนื้อร้องเพลงหอยกล้วยเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินแค่ทำนองอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นระนาด ฆ้อง ขลุ่ยนะครับที่มีทั่วไปในแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube เดี๋ยวนี้สามารถหาฟังได้หลากหลายขึ้นนะครับมีช่องทางในการเผยแพร่มากขึ้นนะครับแต่ น้อยมากที่เราจะเห็น คนร้องเพลงข้าวกินกล้วยนะครับส่วนมากเราได้ยินแค่บรรเลงดนตรีอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็ทุกคนสามารถร้องเพลงข้าวกินกล้วยได้นะครับให้ถูกต้องตามทำนองตามจังหวะที่ครู ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ทุกคนก็เก่งมากวันนี้นะครับ วันนี้หมดคาบพอดี หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
ที่